สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับการปลูกผักแบบซ่อนแอบกันค่ะ ข้อดีของการปลูกผักแบบนี้นะคะ มีมากมายเลยค่ะ บางคนเนี่ยชอบที่จะปลูกเป็นไม้ใบไม้ประดับนะคะ แต่ผักก็ยังต้องซื้อกินอยู่ วิธีนี้เนี่ย ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เพลี้ยแมลงจะสับสนค่ะ คือเราไม่ได้ปลูกอย่างเดียว ทั่วแปลงนะ แต่เราปลูกสลับกันไป เพลี้ยแมลงก็จะไม่มายุ่งค่ะ กระถางแรกที่เราปลูกในแปลงนะคะ ก็คือนี่ อันนี้เป็นกุยช่ายค่ะ ก็ปลูกรวมกับพวกว่านลิ้นมังกรแถวนี้นะคะ ส่วนมากก็จะปลูกไว้ในกระถางค่ะ เพราะว่าเคยปลูกลงแปลงแล้วกินไม่ทันนะคะ สำหรับการหาที่วางก็หาที่วางที่ผักของเราเนี่ยอยู่กับไม้นั้นๆได้ อย่างเช่น อันนี้ก็เป็น watercress นะคะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าผักเป็ดญี่ปุ่นก็ได้นะ อันนี้ก็คือชอบร่มๆ ร่มรำไรค่ะ ชอบน้ำนะคะ ดาวก็เอาวางไว้กับอโกนิมาตรงนี้เลยค่ะ เวลามาดูอโกนิมาก็เก็บผักชนิดนี้ไปได้นะคะ อันนี้เป็นสะระแหน่ค่ะ เราชำไว้นะ ก็รากเติมมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงดินต่อนะคะ ก็ชำรวมๆไว้แถวนี้เลยค่ะ และที่ได้เก็บกินประจำเลยนะคะ ก็คือนี่ตรงนี้เป็นผักบุ้งในกระมังค่ะ ก็เราปลูกไว้แค่กระมังเดียวนะ แต่ก็คือเก็บกินได้ตลอดเลย อันนี้ก็เก็บกินไปครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราตัดเนี่ยก็ตัดให้สูงจากพื้นประมาณสัก2เซนนะคะ อย่าไปดึงค่ะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาอีกนะคะ เราก็เด็ดกินได้เรื่อยๆค่ะ กระมังเดียวเนี่ยก็คือเราเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ และผักชนิดที่2ที่ดาวปลูกแทรกไว้กับต้นไม้ของดาวนะคะ ก็นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นผักเป็ดนะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่น ตัวนี้ ใบเขาเนี่ยสามารถที่จะเด็ดไปใส่ต้มจืดแกงจืดหรือทอดกับไข่ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยชอบร่มรำไรค่ะ ดาวก็ปลูกไว้เนี่ยใกล้ๆกับต้นไม้ของดาวนะคะ อันนี้ปลูกไว้ข้างพลูด่างเลยค่ะ ชนิดที่3นะคะ ก็เป็นมะกรูดค่ะ ต้นนี้เนี่ยเราปลูกไว้ในกระถางนะ เป็นกิ่งตอนค่ะ ต้นเขาจะไม่ใหญ่มากนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ตำลึงที่เราปลูกไว้ในกระถางเหมือนกัน ตอนนี้ก็กำลังเลื้อยเลยค่ะ แขวนไว้แบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็ชอบแดด หรือว่าอาจจะเป็น แดดลำไรเขาก็อยู่ได้นะ ส่วนมากที่ปลูกในกระถางเนี่ยก็คือเราปลูกไว้กินใบค่ะ ไม่ต้องถึงกับแบบว่าต้องการให้มีลูกนะ แต่ปลูกไปนานๆบำรุงดีๆก็ติดลูกได้นะคะ ชนิดที่4ค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นกะเพราค่ะ เราปลูกกะเพราไว้ในกระถางนะ สำหรับกะเพราเนี่ยเราก็ปลูกไว้ในกระมังค่ะ ปลูกไว้ในกระมังข้อดีของเราก็คือสามารถยกย้ายได้สะดวก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูแลง่ายด้วยค่ะ กะเพราเนี่ยสามารถที่จะปลูกใต้สแลนได้นะคะ อันนี้เราก็ปลูกใต้สแลนประมาณ 50% ค่ะ ทำให้ใบเนี่ยใหญ่มากแล้วจริงๆแล้วก็เป็นกะเพราแดงนะ แต่ดูแล้วก็ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ตากแดดค่ะ ถ้าตากแดดเนี่ยจะแดงยิ่งกว่านี้อีกค่ะ ชนิดที่ 5 นะคะ ปลูกง่ายมากๆ อันนี้เป็นเตยในกระถางค่ะ เป็นเตยที่เราปลูกไว้นานแล้วนะนี่ ใบเขาเนี่ยเราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เวลาเราทำขนมเนี่ยเราก็ตัดไปทีละ3ใบ4ใบนะคะสำหรับการเลี้ยงดูเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เติมน้ำอย่าให้แห้งแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้นิดหน่อยแค่นี้ก็งามแล้วค่ะ ชนิดที่ 6 เราเพิ่งได้มานะคะ เป็นจินจูช่ายค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาปลูกรวมกับพวกบอนสีได้นะ ชอบแดดรำไรหรือว่าแดดช่วงเช้าค่ะ ดาวก็ปลูกรวมๆกับบอนสีไปเลยนะคะ การรดน้ำบำรุงก็ใช้วิธีเดียวกับรดบอนสีเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผักต่างๆที่ดาวเอามาปลูกไว้รวมๆกับพวกไม้ประดับของดาวค่ะ เวลาเรามาดูไม้ประดับแล้วเราก็เด็ดผักไปกินด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเพลี้ยแมลงต่างๆเนี่ยก็จะงงค่ะแบบว่าเอ้าตรงนี้มันแปลงผักหรือว่าแปลงไม้ประดับกันแน่นะก็ไม่แน่ใจนะคะ จะไม่เกิดการระบาดของเพลี้ยแมลงแน่นอนค่ะกับการปลูกแบบนี้นะคะ และการปลูกแบบนี้เนี่ยก็เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ อย่างตรงนี้นะเราเปลี่ยนกระถางกวักพระพรหมก็คือดินยังดีอยู่เลย แล้วก็เอาต้นโหระพานะคะ เอามาชำต่อก็เป็นนะเนี่ยขึ้นแล้วค่ะพอเขามีรากเราก็ไปย้ายลงปลูกในกระถางได้ต่อ ซึ่งการปลูกแบบนี้เนี่ยจะลดการระบาดของเพลี้ยแมลงต่างๆด้วยนะคะ และต้นไม้บางอย่างเขาก็สามารถที่จะอยู่รวมกันได้แบบนี้แหละค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ กับวิธีง่ายๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ